ผิดก็ได้แต่น่าจะเป็นของปิ่นเพราะสีชมพู
อ่าฮะ
สีชมพู
ไม่น้ำหอมก็กระเป๋าตังค์ก็
เออ
โอ้เข้ากับแม่เข้ากับแม่ เข้ากับเสื้อด้วย จับมือ เรามา
ใช่ค่ะ
คุณครับครับอาหารแน่เลย
ทุกอย่าง
ชิมได้ชิมขอบคุณมากมาก
Yes ช่วยทำงาน
โอ้ดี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 
สายขึ้นคอนเสิร์ต
ขอบคุณมาก
เย้
ข้างในปอกข้างในปอกข้างในปอกกับกล้อง
เน้นเน้นแน่เลย
กลัวกลัวลูกทำหาย อ่าอ่าอ่าไลค์
โอ้ Just what you ก็ไปที่ไหนก็ตาม
ดีต่อใจปิ่นเก็จมณีโพสต์เองนักเลงพอรูปครอบครัวที่มีเจร่วมเฟรม เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีความน่ารักและอบอุ่นเสมอ แม้ว่าตอนนี้ทั้งสองคนจะยุติความสัมพันธ์กันมาสักระยะแล้วสำหรับปิ่นเก็จมณีและเจเจตรินทำให้ไม่ค่อยได้เห็นภาพห้าคนพ่อแม่ลูก ล่าสุดเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสได้เห็นภาพครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ร่วมกันเฉลิมฉลองครอบครัวอบอุ่นมากๆ ล่าสุดปิ่นเก็จมณีก็ได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมกับระบุข้อความไว้ว่า Merry Christmas ซึ่งแน่นอนว่ามีแต่ความน่ารักและความหล่อจากลูกๆทั้งสามคนที่ตามมาหาคุณแม่ปิ่นเก็จมณี ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีหน้าตาที่เหมือนกันทั้งห้าคนเลยทีเดียวค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวดาราที่หน้าตาดีทั้งบ้านเลยทีเดียว ถึงทั้งคู่จะเลิกรากันไปแล้ว แต่ก็ยังทำหน้าที่พ่อและแม่ได้เป็นอย่างดีแบบนี้ แฟนคลับขอชื่นชมเลยค่ะ และขอเป็นกำลังใจให้กับคู่นี้ด้วย เพราะตอนนี้มั่นใจค่ะว่าถ้ากลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวได้แล้ว แสดงว่าสาวปิ่นเก็จมณีและหนุ่มเจเจตรินเขาน่าจะเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ อะไรที่เป็นข่าวดราม่าที่ผ่านมาก็คงจะชัดเจนที่สุดแล้วต่างคนต่างมีคนใหม่ไปเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้เสมอ เพราะต่างคนก็ต้องมีหน้าที่ความรับผิดชอบและความสัมพันธ์ที่แตกต่างกัน แต่สุดท้ายครอบครัวก็ยังเป็นครอบครัว เพราะมีจุดมุ่งหมายด้วยกันนั่นก็คือสามเจ้าอย่างเจ้าขุนเจ้านายและเจ้าสมุทรนั่นเอง สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนเลยจ้า